สวัสดีครับ สุขุสุคนสมองสบอนครับพบพ้อกับบ่าวแอ๊ดใจฝนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับวันศุกร์ ที่2เมษายนครับ 2564 ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งตลาดงัวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง พามาตรวจ ราคาครับมื้อนี้ ว่าสิแพงปานใดหรือถูกบ่ครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศกะ หนาแน่นครับ ตลาดงัวมื้อนี้ก็ได้ งัวก็ส่งหลายคนก็ส่งหลายครับ กับบรรยากาศเช้าๆครึมๆแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง
3,500มันบ่เว้ากันยากเด้ คนไทยเดียวกันมันรู้จักกันมันก็เว้ากันง่ายๆ คันพอคันกล้าก็เอาคันบ่กล้าก็เศร้าเท่านั้น มันบ่เกินเว้ากันง่ายๆ
แดงดีแดงปอดซ้ำ
ไล่ไปได้ครับ ไล่ไปได้กับตัวนี้37นะครับ37ครับพี่น้อง ห้องไปต่อครับต่อได้ครับ ต่อระวังเบิง แม่สาวครับพี่น้อง แม่สาว
ได้แม่นตัว อยู่บนนั่นก็แม่น
โอ้แดดมากเลยคือห่อนเหมือนกัน <laughs> แดดแป้งเลย สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ก็ได้ งาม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 
ก็ได้บ่ได้นั่น
ร้านไม่ได้เราพะไงตัวนี้
63
ฮะ
63
63
เออ
แม่สาวบ่หรือผสมแล้ว
แม่สาวแม่สาว
แม่สาวครับพี่น้อง ถ่ายก็ งามอยู่ แม่สาวพร้อมผสม ตัวนี้ เอาเบอร์โทรมานะครับ
089
089
442
442
2728
2728ซื้อ
ปาวิท
ปาวิทครับโทรหาเพิ่นได้ครับพี่น้อง อยากได้งัวงามงัว หยังก็โทรสอบถามมึงครับ โอ้ยแห้งถือแดดบัด <laughs> แห้งสีงามดีเว้ย <laughs> ครับ ไปครับพี่น้อง ไปส้มน้ำกันเบิ่ง ไปครับสิพาไปเบิ่งงัวบ้านๆครับเบิ่งนี่ งัวบ้านๆโอ้
ของกูซื้อได้สี่ตัวมื้อ
ขายเบิดฝูงบ่ครับนี่
นะครับของผมนี่สี่ตัวนี่
แยก
โอ้โห
กล้วยสองโคม
1 2 3 4บ่
แล้วนี่ 2,000
โอ้
บ่เป็นงัวเลยลิง
โอ้ <laughs> บ่แม่นงัวอันหยังก็ไอ้ฟ้าน
กล้วยสองโคมเนาะ
<laughs> โอ้ ขายเป็นตัวหรือว่าขายเป็นเบิดเลย
ลูกเป็นบ่าวนี่ไงกล้วยตัวงอตัวนี้
ขายเบิดก็ขาย โอ
โคมละ 23,500
้ ตัวละเท่าไรก็ตัวใหญ่เนี่ยเอา
โคมนี่ก็
โคมนี่โอ้โคมอันมันโอ
23,500โคมนี่ก็ ขายใส่
้
กันโคมละ23,500
โคมละ23,500
ยังว่า หมู่บ่ได้เขาแล้ว
โคมละ 23,500
อืม
ซื้อแพงบ่ยาก หาเขาได้มันยาก
ว่ามาจากบ้านไหนครับนี่
มันซอย
มันซอย
เป็นล้าน
แม่นบ่ล่ะจะมาใส่ขวด
อำเภอ
พนา
โอ้มาแต่พนาครับ งัวมาแต่พนา งัวบ้านๆ
นี่ก็ไปไหนม่วน
บ่
กันไป
มึงเคยเห็นกูซื้อก็ซื้อไหนเสีย
มีเบอร์โทรบ่เนี่ย
นี่084
084
872
872
5311
5311ซื้อพ่อใหญ่หยังน้อ
พญเตี้ย
พ่อใหญ่เตี้ย ผู้ใดอยากได้งัวบ้านๆไปเลี้ยงครับโทรหาเพิ่นได้ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอำเภอพนา
เขาอยากได้ผ่านไป
มาจากดอนลิงครับพี่น้อง จังหวัด เฮานี่เองเลย ครับ ไปพี่น้อง พาไปเบิ่งกัดบัด ไปเบิ่งกัดหน่อยครับ กัดแนวใดแนวนี้ <laughs> กัดดำๆ โอ้ ห้องไผนอนนี่เนาะ เป็นกัดครับตัวนี้เนาะ
งัวนมมัน
เพิ่นว่าเป็นกัดว่าซั่น
กัดนม ได้บันไดซ้ำนี่
จังหวะที่ครับ หาเจ้าของเพิ่นอยู่นั่น เพิ่นว่า55บ่ บ่ โอ้
คือแกนั่น
แม่พี่ก็เจ็ด
23,000ครับพี่น้อง
เป็นงัวนม
เป็นงัวนมผสม
งัวนมอังกัด
อ๋อเป็นงัวนม
แม่งัวนมงัวแนวนี้
เป็นแม่งัวนม
แม่งัวนม
พ่อได้สั่น
พออังกัด
พ่อกัด อ๋อ มันก็เลยออกมาลักษณะนี้
เป็นงัวนมแท้
ครับผม รายไม่ได้ก่อนนี่โคมนี่68เนาะ
SK 520
HK 520
ลูกแรก
ลูกแรก โอ้ ต่อรองได้ครับ ลูก ตัวผู้ครับลูก สวยงามดีอยู่ เดี๋ยว พาไปถามเบอร์โทรครับ เอาเบอร์โทรนะครับพี่น้อง
0810763459
ซื้อหยังเนาะ
ซื้อยิวครับ
ซื้ออิ๋วโทรหาเพิ่นได้ครับ
โทรได้ครับ
อยากได้งัวงามก็ได้
ครับผม
<laughs>
<laughs>
โอ้แม่มาก
ที่ม่านตัวอย่างเงี้ยมันใหญ่มันเงี้ยอยู่งานเนาะ
คันใหญ่ๆนะนี่ม่านบ่
ไม่ก็ม่าน
โอ้
เมียเจ้าใหญ่บ่สันตอนมันมีหลอก
โอ้ย
ตอนใหม่ๆมันสิบ่ใหญ่นะตอนใหม่ๆ
ถ้าใจโหอย่ามันขอดแม่
<laughs> ไล่ไม่ได้ก็ครับเนี่ย
45
45
มองขายก็43สมดีเลย ขายลูกมัน 37,500
โอ้
นี่ เพราะว่างอนพาบามันพามันมีเสือเด้แต่แม่มันน่ะมันมาพาบามัน
ติดดี เอาเบอร์โทรมาไว้นะครับ
090
090
618
618
2123
2123
ครับ
ซื้อพอยังนะครับ
พอสักครับ
พอสักนะครับ
พายครับหลดมาเบิ่งหิมหลดมา
โทรหาเพิ่นได้ครับ เบิ่งเครื่องครับเบิ่งเครื่อง
ใหญ่ครับลูกใหญ่ก็แม่อยู่แล้วล่ะ
โอ้ เนาะ
เพราะว่าแม่ซ้ำนี่ลูกมันสิซ้ำไหน
แม่นแม่นแม่น
โคมนะหา60,000แม่หน่อย
เต็มดีครับ
พ่อเนี่ยมันให้ลูกงามเลยเลี้ยงง่าย
โทรหาเพิ่นได้ครับ อยากได้งัวงาม
ประกันท้องให้พร้อม
ประกันพร้อมครับ
ได้ไอ้นี้มันมึงนะ
<laughs>
โอ้ลูกมันบักใหญ่นี่ขาย37,500เลย
เครื่องงามเครื่องงาม เนาะ
มันสมแต่มันลูกมันได้6 เดือน
อืม
มัน
อันมี FC ถามมาว่าไอ้เล่นี่ผสมกับหยังได้แหน่แม่เล่
มันก็ได้เบิดแหละครับแล้วแต่เราสิสมสิสมเด้สมกาดหรือเราจะว่ามันพาก็ได้บามันพาก็ได้
อ๋อสมได้เบิดทุกอย่างเลย
มันแล้วแต่แม่นครับ
แล้วแต่เฮาว่าซั่นเถาะ
แม่นขนาดงัวลาดงัวไทยเขาก็ยังอยากได้เด้เขาก็ยังเอาผ่าแต่ว่ามันก็สิเลือดน้อยแหน่
อืม
ส่ำไก่นี่ล่ะ
อืม ก็
ถ้าเลือดร้อยมันก็สิได้ร้อยคันสมเด้สมว่าเด้ร้อย
อา
เด้60เด้60สมมันก็สิอยู่70 80นะครับเลือดมัน
อืม มันก็สิแบบ
แม่นครับมันก็ไปตามพันธุกรรมมันล่ะ
ไปตามอันนี้มันอืม
แม่นครับแนวเลือดเจ้ามันบ่เต็มร้อยจังซี้นะ
อืม ลางเที่ยเลือด
คือของผมนี่มันพาว่ามันซุ่มยายมันเป็นเด้เป็นหยัง
อ่าบามัน อ้อ
แล้วมันใหญ่แล้วมันสอดที่นี่ก็106 150กว่าแล้วเนาะ
อืม
ลูกมันใหญ่สูงแดงคือได้ให้ลูกแดงนี่
อืม ได้การได้การ
เลี้ยงไว้โดนเติบได้มันเติบว่า แต่ผมขายลูกแต่มันออก
<laughs> ครับผม งัวกำพร้าพี่น้อง พ้องัวกำพร้าอีกแล้ว <laughs> เขาจะเอาแม่มันไปล่ะครับ โอ้ย แม่มันจากสูง16ครับ ส่วนสูง อืม โอ้ยฮ้องหาแม่ <laughs>
โอ้ย เมื่อวานแล่น โอ้ ออกคอกนำหาว่าซั้น
อันนี้บ่
เออ
โอ้
ไคตั่วมันบ่เสียจั่งค่อยว่า
โอ้ตัวผู้ อืมเอาเบอร์โทรมาให้แหน่ เดี๋ยวเพิ่นโทรหา <laughs> ใช่ล่ะ
นี่แหละครับ
โอ้064 116 8201ชื่อหยังน้อนี่ครับ
ยศครับ
ชื่อยศครับโทรหาเพิ่นได้ อยากได้งัว ไปเลี้ยงครับ ติดต่อเพิ่นได้มาจากบ้านใดครับ
ไม่กร ไม่กรครับ
ฮะ
ไม่กรครับ
ไม่ก่อนอืม โทรหาเพิ่นได้ครับพี่น้อง เพิ่นให้เพิ่นฮ้องกัน35,000ครับ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่น เขาเจ้าฝากไว้กับของเขาเจ้า
วังเช้าหามันไก่อยู่จำ บ่เขาบ่ขายจ้ะ
<laughs>
เช้าหา
เอา27กะ
โอ้35นี่
แพง
แพงโพด
35บ่กล้า
27
เศร้าวางเศร้าปลาย
27 28เอาสิบืน
คันใดกันเนาะ
อืม
27 28
ได้ขายงวยบ่
บรรยากาศครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผม
ไอ้มึงจะไปหาเห็ดแนวนั้นบักห่านี่ไปเศร้า เศร้า มึงจะไปหาเห็ดแนวนั้น
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม
นี่มาทายหีมันนี่เฮ้ย นี่หีเฮ้ยหี
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ